21 พฤษภาป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 122 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์ทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านเลยฮะพี่น้องบรรดาชาวนักสะสมอ่ะก็ขอสวัสดีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฮะที่อาจกำลังจะเปิดเครื่องรับชมช่องของป.ปลาอยู่ในขณะนี้แล้วก็สวัสดีอ่ะทุกคนเลยดีกว่าเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอา <laughs> ถ้าจะพูดละยาวพูดไม่หมดสวัสดีกันไม่หมดอ่ะรวบรวมสวัสดีไว้ในณที่เดียวกันใน EP นี้เลยท่านผู้ชมฮะเป็น EP ที่ 122 ของวันที่ 21 เดือนพฤษภาท่านผู้ชมฮะป.ปลามาขายเหรียญอีกแล้วแบ่งปันเหรียญกันอีกแล้วอ่ะขณะที่ฟังป.ปลาพูดไปบรรยายไปสายตาก็สอดส่องมองดูเหรียญมีกันประมาณป่านนี้ท่านผู้ชมฮะสำหรับ EP นี้อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวป.ปลาจะเริ่มแบ่งปันกันเลยนะฮะยังย้ำเสมอว่าหลายคนอาจจะต้อง ไปทำงานทำการไปประกอบธุรกิจการงานส่วนตัวที่มีอยู่เนาะอ่ะ ก็ว่างๆก็แวะเวียนมาดูเหรียญในช่องของป.ปลาบ้างก็ได้เนาะหลังจากว่างเว้นจากงานภารกิจของท่านแล้วท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าพูดไปบรรยายไปแล้วก็บอกราคาเหรียญไปอ่ะด้านบนสุดฮะท่านผู้ชมฮะด้านบนสุดแถวนี้เป็นเหรียญ1 บาท ปีพ.ศ. 2520 เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์แล้วก็ท่านผู้ชมฮะมีหลังวัดอยู่เหรียญ2เหรียญอ่ะราคาเดียวกันถ้าสภาพผ่านการใช้งานเผื่อใครอยากได้ฮะเหรียญละ3 บาทเหรียญละ3 บาทตรงนี้ท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะหลังจากนั้นเป็นเหรียญตราแผ่นดินสภาพผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันเหรียญทุกเหรียญท่านผู้ชมฮะหากสภาพดีราคาสูงหากเป็นสภาพผ่านการใช้งานปกติธรรมดาราคาก็จะไม่แพงอ่ะอย่างเช่นตราแผ่นดินวันนี้ท่านผู้ชมฮะป.ปลาแบ่งปันไปให้ในราคาเหรียญละ6 บาทโอเคเนาะ จบจากเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินปี 05 เราลงมาดูตรงนี้ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2530 โอเคไหมฮะท่านผู้ชมฮะเหรียญละ13 บาทเรามีกันไม่กี่เหรียญฮะสภาพผ่านการใช้งานอ่ะก็ประมาณนี้ดูให้ขึ้นใจนะท่านผู้ชมฮะสภาพเหรียญผ่านการใช้งานเนาะแนะนำดูให้ขึ้นใจแล้วก็ทำใจกันนิดหนึ่งนะอยากได้ของดีราคาเขาก็อาจจะสูงวันนี้ป.ปลามาแบ่งปันในของสภาพผ่านการใช้สำหรับ3แถวนี้หลังจากนั้นเรามาดูท่านผู้ชมฮะแอดมินส่งข่าวมาว่ายังมีเหลืออยู่ไหมมีนักสะสมที่เข้ามาดูไม่ทันแล้วก็อยากได้สำหรับเหรียญ2 บาทที่ลึก10 บาทแล้วก็20 บาทที่ลึกประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะบอกว่ายังมีนักสะสมที่เข้ามาดูไม่ทันแล้วก็อยากให้คุณป.ปลา มีแบ่งเป็นแบบ แยกวาระอะไรแบบนี้ได้ไหมโอเคท่านผู้ชมฮะแต่ว่าเขามีมาไม่เยอะแล้วแหละเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ เราเริ่มจากเหรียญ2บาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะ5วาระไม่ซ้ำ6วาระไม่ซ้ำ7วาระไม่ซ้ำ8วาระไม่ซ้ำ9วาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะ10วาระไม่ซ้ำเอาตรงนี้ก่อนเนาะมี5 6 7 8 9 10ท่านผู้ชมฮะ ก็เท่ากับว่า6ชุดใช่ไหมฮะ1 2 3 4 5 6จำกันได้ไหมฮะเอาบอกราคาเลยฮะทุกเหรียญทุกวาระทุกชุดทั้ง6ชุดนี้ท่านผู้ชมฮะปอปาเรียงราคาตาม จำนวนของเหรียญเลยเนาะตามจำนวนของเหรียญวาระเลย5วาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะชุดละ50บาท6วาระไม่ซ้ำชุดละ60บาท7วาระไม่ซ้ำชุดละ70บาท8วาระไม่ซ้ำชุดละ80บาท9วาระไม่ซ้ำ90บาทมาถึงชุดสุดท้าย10วาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะชุดละ100บาท ง่ายชัดเจนดีเนาะคือราคานี้สภาพผิวท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานนะอ่ะก็ประมาณนี้บอกว่าไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะนะอ่ะ ประมาณนี้เนาะโอเคนะฮะย้ำนิดหนึ่งเหรียญบางเหรียญถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะสภาพผิวของเหรียญเขาอาจจะทึบกว่ากันบางกว่ากันหนากว่ากัน ประมาณนั้นนะฮะทุกเหรียญจะไม่สมบูรณ์แบบ เช่นเดียวกันทั้งหมดสภาพผิวจะไม่เท่ากันทั้งหมดถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแต่ว่าท่านผู้ชมฮะอ่ะดูเอาเนาะประมาณนี้ หลังจากจบชุด2บาท ที่ระลึกไม่ซ้ำวาระท่านผู้ชมฮะเราลงมาดูตรงนี้กันนิดนึงก็เป็น2บาทที่ลึกแต่ว่าน่าละท่านผู้ชมที่ปาปาเคย เหรียญ3พระองค์นะท่านผู้ชมนะ3พระองค์เมื่อก่อนปาปาเคยจัดไว้ราคาเหรียญนึงก็หลายสิบท่านผู้ชมฮะประมาณนั้นเอาวันนี้ปาปามีอยู่กี่เหรียญเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9เหรียญท่านผู้ชมฮะ3พระองค์ในรูปแบบของ3พระองค์เหรียญละ15บาทแน่นอนฮะราคาก็จะสูงกว่าวาระอย่างนี้โอเคไหมฮะเป็นไปตามกลไกการตลาดท่านผู้ชมฮะความนิยมเนาะปาปาก็มีมาแบ่งปันให้ขนาดนี้สภาพไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมนะสภาพไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันโอเคไหมฮะมันเป็นความโทษทีท่านผู้ชมฮะบางครั้งเป็นความสามารถความต้องการใช้สติปัญญาหรือว่ามันสมองมาดัดแปลงท่านผู้ชมฮะบอกตรงว่าปอปาเป็นคนช่างดัดแปลงไม่ใช่แค่ตรงมาทำเหรียญฮะ เนาะปอปาเป็นคนนี้ เป็นคนแบบนี้เองท่านผู้ชมก็เลยพยายามจะสรรหานะสรรหาโอเคนะฮะจบจาก3พระองค์ที่ลึก2บาทท่านผู้ชมฮะราคาเหรียญละ15บาท เราลันลงมาดูเหรียญ5บาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะ เหรียญ5บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเรามีกันประมาณปานนี้ไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันโอเคไหมฮะ อันนี้น่าจะเป็นมหาลัยเชียงใหม่ใช่ไหม5บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะมีอยู่3วาระรวมถึงวาระนี้ด้วยที่มีขนาดค่อนข้างเล็กกว่า5บาทที่ระลึกวาระอื่นๆโอเคไหมฮะนี่ก็5บาทที่ลึกแต่มีขนาดใหญ่ หลายคนหลายท่านเห็นก็รู้จักกันเป็นอย่างดีเนาะแล้วก็นี่5บาทที่เช่นเดียวกันแต่ว่า5บาทที่ลึกขนาดเล็กท่านผู้ชมฮะถ้าขายเดี่ยวๆเนี่ยราคาจะให้เทียบเท่ากับเหรียญ5บาทที่ลึกขนาดใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปยากวันนี้ปาปาบอกเลยอ่ะปาปาขายให้เหรียญละ ไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันท่านผู้ชมนะเหรียญละ20 บาทนะ20 บาทขณะที่5 บาทที่ระลึกขนาดใหญ่ในรูปแบบต่างๆหรือรูปแบบนี้อ่ะวันนี้25 บาทท่านผู้ชมฮะจะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณราวๆสักเหรียญละ5 บาทอันนี้ปะปาก็ จัดสรรขึ้นมาตรงนี้เองอ่ะอันนี้20 บาทไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันนะ5 บาทที่ระลึกอันนี้5 บาทที่ระลึกมีขนาดใหญ่ขึ้นท่านผู้ชมฮะเหรียญละ25 บาทนะปกติถ้าทั่วไปนู้นเลยก็อาจจะราคาก็มีถูกกว่านี้แพงกว่านี้ท่านผู้ชมฮะอันนี้ปะปาก็ตั้งราคาอยู่ประมาณนี้ก่อนเนาะพอยอดจำนวนการผลิตก็ นะถ้าเป็นราคาหลักหมื่นหลักแสนแล้วก็คงไม่เห็นปะปามาตั้งกันขนาดนี้ปะปาก็ดูจำนวนการผลิตด้วยแต่ราคานี้เป็นราคาที่ใกล้เคียงและมาตรฐานที่เราจะหยิบจับเก็บไปสะสมหรือว่าไปจำหน่ายขายต่อได้ท่านผู้ชมฮะนะโอเคไหม เข้าใจเนาะอ่ะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะมีแอดมินบอกว่า ยังเหลืออยู่ไหมมีนักสะสมที่เข้ามาดูไม่ทันเหลือเป็นชุดสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมฮะนะสำหรับเหรียญ10 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะ10 บาทที่ระลึกเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะแต่ว่าปอปาไม่มั่นใจว่าเหรียญจะเข้ามาอีกไหมถ้าเข้ามาก็ยังไงเดี๋ยวปอปามาจัดให้แต่ว่า ไม่มั่นใจว่าจะเข้ามาบ่อยไหมเนาะก็ไม่มีโอกาสไม่มีจะมากนักท่านผู้ชมเอาง่ายๆเลยสำหรับใครที่บอกแอดมินว่ายังไม่อยากให้ปอปาทำให้อีกมี10 วาระไม่ซ้ำ10 วาระไม่ซ้ำที่เหลือท่านผู้ชมฮะก็เป็น10 บาทนิกเกิลที่ระลึกท่านผู้ชมฮะ10 วาระไม่ซ้ำเรามีอยู่2ชุดเว้นวรรคตรงนี้นะฮะ1ชุด มาเริ่มชุดใหม่เป็น2ชุด10 วาระไม่ซ้ำ10 บาทที่ระลึกนิกเกิลท่านผู้ชมฮะชุดละ400 บาทเท่ากับ EP ที่แล้วสภาพเหรียญไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะ10 บาทที่ระลึกมีกันอยู่2ชุดนะชุดละ10 วาระชุดละ400 บาทหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ เราหามาได้จัดมาได้อีก2ชุดสำหรับ20 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันสีผิวเขาสม่ำเสมอดีท่านผู้ชมฮะ20 บาทที่ระลึก10 วาระไม่ซ้ำมีอยู่2ชุดเช่นเดียวกัน1ชุด2ชุดเว้นวรรคตรงนี้ท่านผู้ชมฮะ ด้านบนเป็น10 บาทที่ระลึก2ชุดด้านล่างเป็น20 บาทที่ระลึก2ชุดสำหรับนักสะสมที่ขอมาใครยังไม่ได้พอดีปามีเหลือ งานไว้อยู่ดีถ้าไม่มีก็ไม่ได้เนาะก็อาจจะขายเป็นวาระไปวาระเดียวเราก็ขาย40 บาทในปัจจุบันวันนี้ประมาณท่านผู้ชมหากเป็นเหรียญสภาพนี้วันนี้เราจัดเป็น10 อันดับ10 วาระไม่ซ้ำเราก็ขายเหรียญละ40 บาทก็โดน10 วาระ10เท่ากับ400 บาทโอเคเนาะเท่ากับ EP ที่ผ่านมาสภาพเหรียญไม่ผ่านการใช้งานโอเคท่านผู้ชมฮะ ต่อจากนั้นเราลงมาดูเหรียญนี่คือท่านผู้ชมฮะจำได้เนาะเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2525 โค้ด29โค้ดดูตรงไหนท่านผู้ชมฮะโค้ด25 26 27 28 29ดูที่ตัวนกวายุพัก ตรงนี้เป็นโค้ด28ท่านผู้ชมฮะจำนวนการผลิตมากกว่าทุกโค้ด17 ล้านกว่าเหรียญ แล้วลันลงมาตรงนี้เป็นโค้ด29ผลิตออกมาราวสัก7ล้านกว่าเหรียญท่านผู้ชมราวสัก7ล้านอ่ะ ไกลกันฉะนั้นปอปาก็ตั้งราคาให้ไกลกันเพราะว่าปอปา ตั้งราคาไกลกันเนี่ยเพราะว่าอยากให้นักสะสมที่ส่งมานะอาจจะได้ราคาเพิ่มในช่องของปอปาเพิ่มเกินกันระหว่างโค้ด28ซึ่งมากกว่าใครเพื่อนยกตัวอย่างนะฮะนะราคาเท่านี้พอมาโค้ด29นะผลิตน้อยกว่าโค้ด28อาจจะได้เพิ่มเหรียญละ2บาท3บาทอย่างไงก็ได้เพิ่มท่านผู้ชมฮะนะถ้าปอปาจะเหมารวมแบบโค้ด28 29โดยไม่บอกไม่กล่าวนะท่านก็ขายในราคา30-35 บาทอยู่แล้วแต่ปาพยายามทำให้ท่านก็จะได้มีโอกาสลุ้นมีโอกาสแบบสนุกสนานเนาะในการขายเพิ่มราคาได้เหรียญละบาท2บาทเพิ่มขึ้นท่านผู้ชมฮะอ่ะมาดูตรงโค้ด28ท่านผู้ชมฮะเหรียญสภาพผ่านการใช้งานแต่ปาบอกว่าเหรียญ เขาสวยอยู่นะฮะถ้าถามว่ามีขอบบินไหมมีร่องรอยไหมมีท่านผู้ชมฮะหากว่าเป็นเหรียญไม่มีร่องรอยเป็นเหรียญใหม่ UNC ยังไงท่านก็โดนเหรียญละ200เหรียญละ100เหรียญละ150ถึง300บาทกันอยู่แล้วนะฉะนั้นเหรียญที่ผ่านการใช้งานราคาย่อมถูกลงเพราะว่ามีตำหนิท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะแต่มีตำหนิที่สวยงามท่านผู้ชมฮะนะเป็นครั้งแรกที่ป้าป๋าเห็นเหรียญ5บาท9 5บาทท่านผู้ชม5บาทปีพ.ศ. 2525เนี่ยสภาพค่อนข้างดีเลยท่านผู้ชมหน้าหลังเหมือนกันอย่างนี้เลยนะโอเคไหมฮะเริ่มเลยฮะท่านผู้ชมฮะโค้ด25มีกันราวๆสัก40เหรียญ ถือว่าไม่แพงท่านผู้ชมฮะ ปาขายให้เหรียญละ50บาทไม่แพงนะไม่ใช่เหรียญขี้เหร่ด้วยพูดภาษาบ้านนอกแบบปาเลยนะฮะเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานแต่ถือว่าบวกลบคูณหารแล้วคละออกไปขายได้ท่านผู้ชมฮะนับปาดูแล้วอ่ะโค้ด28 40เหรียญเหรียญละ50บาท ก่อนหน้าโน้นโอ้ท่านผู้ชมปาขายออก90 80เลยนะผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยสมัยทำรายการใหม่ๆแต่ด้วยท่านผู้ชมฮะ เหรียญเราราคาลงไงนะโอเคเนาะทีนี้มาดูโค้ด29โค้ด29ผลิตน้อยกว่าโค้ด28ท่านผู้ชมฮะโอเคไหมฮะเรามีกันอยู่ที่ราวๆสักประมาณ30เหรียญ28เหรียญท่านผู้ชมฮะโค้ด29อ่ะเหรียญละ55บาทนะ EP ต่อไปอาจจะไม่ได้ท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเหรียญใบนี้ไม่ได้เข้ามาช่องของปอปาบ่อยเนาะแต่ไม่เป็นไรฮะ EP นี้ปอปาให้ไปเนาะปกติจะเห็นว่าปอปาขายระดับ60 70นะแล้วก็มี80 90แต่วันนี้ไม่เลยฮะโค้ด29เราขายกัน55 บาทท่านผู้ชมฮะโค้ด28 50บาทโอเคเนาะขณะที่เหรียญเข้ามาท่านผู้ชมฮะอ่ะรีบนะฮะมีกันไม่เยอะมีกันไม่เยอะราวสัก40เหรียญแล้วก็28เหรียญถึง30เหรียญเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะเดินทางมาถึงรายการสุดท้ายของ EP นี้นี่คือเหรียญ ยอดนิยมอันดับที่1ของเหรียญ1บาทที่ลึกเห็นปุ๊บรู้จักปั๊บเลยเนาะท่านผู้ชมฮะนี่คือด้านหน้าทุกเหรียญฮะสภาพใกล้เคียงกับด้านหน้าอย่างนี้ทั้งหมดเลยท่านผู้ชมฮะ1บาทที่ระลึกเสด็จนิวัฒน์พระนครนะ ใครอยากได้ฮะสภาพคมชัดลึกท่านผู้ชมฮะ เหรียญละ70บาทไปพร้อมตลับเลยฮะโอกาสที่จะเจอเหรียญสภาพอย่างนี้มีไหมมีท่านผู้ชมฮะแต่ว่าจะเจอบ่อยไหม ปะปาก็ไม่แน่ใจแต่ในวันนี้ปะปาขายออกให้ในราคาเหรียญละ70บาทท่านผู้ชมฮะดูขอบดูตัวหนังสือนะแล้วก็ดูกลางเหรียญลวดลายความละเอียดท่านผู้ชมฮะถือว่าเหรียญนี้มีร่องรอยน้อยมากท่านผู้ชมฮะถึงแม้ว่าจะผ่านการใช้งานมาบ้างแต่เขาขาดหายไปเลยสำหรับร่องรอยเนี่ยมีมาน้อยมากเลยท่านผู้ชมฮะเหรียญกำพร้าร่องรอย กำพร้าขนแมวท่านผู้ชมฮะนะมีไม่มากใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ70บาทเรามีกันอยู่ไม่กี่เหรียญน่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะเดี๋ยวถ้าเกิดมาใหม่เดี๋ยวปาปาก็มาวางให้ใหม่เนาะสำหรับใครวันนี้ดูก่อนถ้าอยากได้ไปก่อนฮะก็ถือว่าถูกนะท่านผู้ชม70บาท ท่านผู้ชมฮะ เหรียญหน้าจอของจริงสำหรับ EP ที่122ท่านผู้ชมฮะเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายลืมแล้วท่านผู้ชมนะจัด EP ไปจัด EP มาปาปาลงละท่านผู้ชมฮะ EP ที่122เดินทางมาถึงนาทีสุดท้าย ก็ฝากขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะขอบคุณไปยังบรรดานักสะสมที่ส่งเหรียญมาแบ่งปันให้ช่องของปะปาเนาะแล้วก็ขอบคุณสำหรับนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปะปา ขอบคุณมากๆเลยฮะแล้วก็บรรดาชาวคอมเมนต์ปะปาฝากขอโทษจริงๆนะปะปาอยากจะเข้าไปคุยด้วยอยากจะไปสร้างชุมชนนะเดี๋ยวปะปาสวัสดีตรงนี้ผ่านทุกคนไปก่อนนะมาดูว่าหลังจากวันนี้ไปปะปาจะเข้าไปตอบไปคอมเมนต์ไปพูดคุยไปทักทายบ้างได้ไหมนะปะปาไม่ได้อยากทิ้งชุมชนท่านผู้ชมฮะชุมชนก็คือการเข้าไปพูดคุยในคอมเมนต์ในช่องของปะปายังไงรอแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมฮะช่วงนี้ปะปายุ่งงานของปะปาก็หมายความว่าปะปา ดีขึ้นเป็นตามลำดับนะแต่น้อยมากท่านผู้ชมฮะช่องของปะปามีผู้ติดตามไม่กี่คนฝาก FC ที่กำลังดูอยู่นะเป็นนักสะสมใหม่เนี่ยเข้ามากดติดตามช่องของปะปานิดนึงเนาะเพื่อปะปาจะได้มีกำลังทำงานตรงนี้ท่านก็จะได้รู้ว่ารายการรับซื้อข้าวขายออกในช่องของปะปาสำหรับเหรียญนั้นมีเหรียญแบบไหนกันบ้าง คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ